สวัสดีค่ะ เที่ยวสัตหีบคนเดียวแบบไม่มีรถจะเป็นยังไงไปกันชม เอ้ย ชมกัน ทริปนี้เรากะว่าจะเป็นทริปแบบเรื่อยๆไม่รีบชิลๆ เราก็จะเดินเท้าจากโรงพยาบาลลาดกระบังมุ่งหน้าไปสถานีรถไฟหัวตะเข้ ใช้เวลาไม่น่าจะเกิน 15 นาที วันนี้อากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนแล้วก็มีลมโกรก มีฝนตกปล่อยๆ ค่อยๆเดินกันไป ใกล้จะถึงละ เดี๋ยวพอถึงถนนใหญ่เราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะไปสถานีรถไฟค่ะ สถานีรถไฟจะหลังคาสีส้มๆ เตี้ยๆ เห็นอยู่ไกลๆ ตรงนู้น เราซื้อตั๋วรถไฟไปสถานีบ้านภูตาหลวง Sattahip ราคา 31 บาท เป็นรถขบวน 283 เดี๋ยวเราต้องข้ามฝั่งไปรอที่ชานชาลาที่2ได้ยินเสียงฉึกฉักฉึกฉักมาแต่ไกลและเราขึ้นรถเที่ยว 8:15 ค่ะ ก็ไม่ได้ดีเลย์มาก มาแล้ว รถไฟไทย 283 เรามีซื้อมะม่วงค่ะ จากคุณลุงที่สถานีรถไฟฉะเชิงเทรา แล้วก็นั่งมาเรื่อยๆ ฉึกฉักฉึกฉักปูนปูนไปก็พอใกล้จะถึงสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวงก็เริ่มวังเวงแล้ว ไม่ค่อยมีคนแล้ว ถึงแล้วสถานีรถไฟบ้านภูตาหลวงจ้า เดี๋ยวเรามาเดินไปสถานีรถไฟกันเพื่อที่จะต่อรถสองแถว พบพนักงานต้อนรับของการรถไฟ1หน่วย ไปต่อกันค่ะ ฝนตก เดี๋ยวเราจะเดินข้ามฝั่งไปขึ้นสองแถวค่ะ เพิ่งออกจากสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวง เราก็รออยู่หน้า ร้านขายปุ๋ย เรามารอรถสองแถวสายสีเหลือง ซึ่ง ตอนนี้ก็ 11:40 แล้วเรามารอตั้งแต่ 11:30 เจ้าของโรงแรมที่เราจะไปพักบอกว่าจะมีรถสองแถวมาทุก 30 นาที รถสองแถวสีเหลืองมา 3 คัน แต่เราไม่สามารถขึ้นได้ สุดท้ายเราเรียกแกร็บคาร์ 124 บาทให้ไปส่งที่โรงแรมค่ะ ถึงแล้ว เย่เย่ บรรยากาศของที่พักก็จะ สวยเงียบเรียบเรียบเก๋ๆ มีจักรยานให้เอาไปปั่นได้ไม่คิดค่าใช้จ่าย เดี๋ยวคืนนี้เราจะพักที่ห้องนี้ค่ะ ห้องสรั่งเรือ เป็นห้องที่มีห้องน้ำในตัว แล้วก็ มีหน้าต่าง แต่ว่าไม่มีวิว อันนี้คือเราส่วนตัวเราชอบห้องที่มีหน้าต่าง แต่อันนี้หน้าต่างจะเป็นเหล็กดัดเปิดออกมาก็จะเห็นเป็นวิวหลังคาบ้าน เราก็เลยไม่ได้เปิดค่ะ เรากินของจุกจิกแล้วก็หลับไปสไตล์เรื่อยๆชิลๆของเรา สักพักก็มีพนักงานต้อนรับมาเรียกที่หน้าห้องชื่อน้องกล้วยทอด ชอบอยู่กับคนขี้อ้อน มีมานั่งตักด้วย แต่ที่พีคสุดก็คือแทบจะสิงร่างเราละ ดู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 มันทำ เราแวะขึ้นมาถ่ายรูปที่ rooftop bar ก่อน เนื่องจากว่าคนยังไม่ค่อยมี อันนี้เป็น ที่ที่เราจะขึ้นมาจิบสักหนึ่งกลุ่ม บรรยากาศ ดี ค่อนข้างดีแบบดีเวอร์ ดีเกินเบอร์ เพราะว่าฝนเพิ่งหยุดตกนะ ก็จะลมเย็น เหมาะที่จะมานั่งนั่งนอนนอนสไตล์เรื่อยๆชิลๆของเรา เดี๋ยวเรา ค่อยขึ้นมาอีกรอบหนึ่งตอนดึกๆ ตอนนี้เราจะไปหาของกินมื้อเย็นก่อน พอจะออกไปใช้ชีวิตฝนก็เริ่มมา โธ่ แต่เราไม่ย่อท้อ เรากางร่มไป เราเลือกกินร้านที่เป็นก๋วยเตี๋ยว มีบะหมี่ต้มยำแล้วก็แยมโร นั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างที่หน้าธนาคารออมสิน 20 บาทเพื่อมาหาดดงตาล มาเก็บบรรยากาศริมทะเลแล้วก็มาหาของกินอร่อยๆเราได้กุ้งย่างจากร้านคุณป้ามาราคา 50 บาท แล้วก็น้ำเลมอนโซดา เจ้าของร้านบอกว่าเลมอน import มา รสชาติแซ่บนัว อร่อยมากอะ เห็นแล้วก็ยังอยากจะกินอีก กินแล้วมันรู้สึกสดชื่น fresh มาก ไว้ไปอุดหนุนพี่เขากันเยอะๆนะคะ หาที่นั่งกินริมทะเล บรรยากาศดี รู้สึกเหมือนเป็นเจ้าของหาด คนน้อยมาก ชอบแหละ เราขอเบอร์พี่วินมอเตอร์ไซค์รับจ้างเอาไว้เพื่อที่จะให้เขามารับเรากลับด้วย แต่ว่าเราเปลี่ยนใจเป็นเดินเพื่อที่จะชมวิวทิวทัศน์แล้วก็ถ่ายรูปแทน ก็มันไม่ได้ไกลมากแหละ เดินได้อยู่ ระหว่างทางก็มีวิวสวยๆให้ถ่ายรูป มีกลุ่มชาวบ้านรวมตัวกันมาออกกำลังกายริมทะเล บรรยากาศในการเดินทางกลับก็เงียบสงบแต่ปลอดภัยค่ะ เราผ่านตลาดที่เราจะมาหาของกินกันคืนนี้อีกรอบนึงมา survey ก่อน แล้วก็เราผ่านพวก street art มาถ่ายรูปไว้เก็บบรรยากาศค่ะ รปภ.ที่โรงแรมค่อนข้างดุ เรากลับขึ้นมานอนผึ่งพุงสักแป๊บหนึ่งเพื่อที่จะไปเดินตลาดกลางคืนหาของกินต่อ ทริปทัวร์ตัวแตก หลังจากเดินสำรวจแล้วเราได้ข้าวผัดปูมา1จาน รอค่อนข้างนานเพราะว่าคิวยาว ระหว่างรอก็มีเด็กมาขายลอตเตอรี่สุ่มเลย จัดมาเบาๆ1ใบ เผื่อถูกแล้วจะได้เอามาเที่ยวต่อ ทริปนี้เราได้กินโรตีไข่กล้วยหอม ถ้าเราจัดอันดับตั้งแต่เราเคยกินมาก็เจ้านี้เป็นเจ้าที่เราให้เป็น number one อร่อยที่สุด เดี๋ยวเราจัดคลิปเต็มให้ดูกันนะคะ เป็นคุณลุงแก่ๆท่านหนึ่งทำใช้เวลาค่อนข้างนานเลยทีเดียวไปชมกันค่ะเดี๋ยวเราจะเอาโรตีกลับขึ้นไปกินบน rooftop bar แล้วก็จะสั่งมาการิต้ามาสักหนึ่งแก้ว จิบเพลินๆ ชมวิวยามค่ำคืนของ Sattahip โอ้ว้าว กินลมชมบรรยากาศจนจุใจแล้วเราก็กลับเข้าห้องนอนค่ะ จะมีพนักงานต้อนรับ ของโรงแรมมาตรวจความเรียบร้อยอีกหนึ่งรอบก่อนนอน แล้วก็ไม่มีอะไรทำแล้ว มาสก์หน้าแล้วก็นอนค่ะ เริ่มต้นเช้าวันใหม่เรากินโจ๊ก ขนมปังปิ้งกับชาเขียวที่ตลาด จากนั้นเรากลับมาที่โรงแรมแล้วก็นำจักรยานไปปั่นเล่นที่หาดดงตาล เรากลับเข้ามาที่พักอาบน้ำแล้วก็เช็คเอาท์ จากนั้นเราไปขึ้นวินมอเตอร์ไซค์ที่หน้าธนาคารออมสิน เพื่อที่จะไปหาดเตยงามค่ะ 60 บาท ไปชมวิวหาดเตยงามกัน ขากลับเราโทรเรียกวินมอเตอร์ไซค์ให้กลับไปส่งที่จุดเดิม ธนาคารออมสิน ซึ่งจะอยู่ติดกับวัดหลวงพ่ออี เราเสี่ยงเซียมซีได้ใบค่อนข้างดีเลยนำกลับบ้านมา แล้วก็มีคุณป้ามาขอให้เราช่วยถ่ายรูปให้ อวยพรเราซะใหญ่เลย ขอให้เราเจริญเจริญ เรานั่งรถสองแถวสายสีเหลืองไปสถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงราคา 30 บาท ขึ้นตรงข้ามธนาคารออมสินหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงค่ะ Sattahip กำลังจะเดินทางกลับกรุงเทพแล้ว เราจะกลับรถไฟเที่ยวบ่าย 3:50ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลงที่สถานีหัวตะเข้ บ๊ายบาย Sattahip ไปแล้วนะจ๊ะ ขากลับเราขึ้นรถไฟที่เป็นสปรินเตอร์ขบวน 998 ซึ่งจะเร็วกว่ารถไฟธรรมดา การเที่ยวครั้งนี้เป็นการเที่ยวคนเดียวครั้งแรกของเรา ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี ไม่ได้รู้สึกว่าเหงาอะไร มันไม่ได้สนุกเหมือนการไปเที่ยวกันหลายๆคนหรอกนะ แต่ว่ามันได้ความเพลิดเพลิน ถ่ายรูปไปเรื่อยๆ ไม่เร่งรีบ ถ่ายกันจนกว่าจะพอใจ มีเวลาอยู่กับตัวเอง สงบ หลีกหนีความวุ่นวาย ทริปนี้อุปสรรคของเราคือฝน แต่เราก็เตรียมตัวมาระดับหนึ่ง การวางแผนการเดินทางเป็นสิ่งที่จำเป็น แผนสำรอง แผนฉุกเฉินอย่าได้ขาด ส่วนเรื่องกิน มาคนเดียวก็จะกินของที่อยากกินได้น้อยลง สั่งเยอะก็จะกินไม่หมด เปลืองตังไปอีก รวมๆแล้วเราก็โอเคนะ กับการเที่ยวคนเดียว จะต้องมีทริปถัดไปอีกแน่ๆ ไว้มาติดตามกัน ขอขอบคุณพี่วินมอเตอร์ไซค์หน้าธนาคารออมสินที่ให้บริการเป็นอย่างดี พี่เขาบอกให้รถสองแถวรอไปส่งเราที่สถานีรถไฟด้วยเพราะว่าเรามาช้า ไว้ไปอุดหนุนพี่ๆเขากันเยอะๆนะจ๊ะ บาย